จริงๆโอมอยากแชร์ด้วยครับพี่พงศ์
เลยได้เลย
คือต้องบอกว่าเป็น ถึงจัดร่วมกันกับพี่พงศ์นะครับทุกท่านแต่เมื่อกี้ก็คือฟังด้วยกันครั้งแรกเหมือนกัน นะครับแล้วก็ คือแว็บแรกที่ฟังเลยนะ รู้สึกว่าคือผมไม่รู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนนะฮะ แต่พอฟังเนื้อเพลงปุ๊บโอ้ โอ้โอ้คือแบบเขาผ่านอะไรมานะ แล้วผมเป็นคนที่เล่นดนตรีนะครับทุกท่านคือถ้าดูห้องผม นี่นะฮะ อุปกรณ์ดนตรี <laughs> คือเป็นคนชอบดนตรีนะครับอันนี้เป็นมุมพักผ่อนของผม ผมชอบแต่งเพลงเหมือนกันแล้วเรารู้ว่าการแต่งเพลงบางทีมันใช้ emotional มันใช้อารมณ์มันใช้เนื้อที่มันเข้าปากเนื้อที่มัน อยู่ในแบบ unconscious ของเราอยู่แล้วเนาะเวลาเราแต่งมันก็ไหลออกมาแล้วการที่เขาแบบเกลาเนื้อเพลงแล้วเขาบรรยายแต่ละท่อนแต่ละโซนออกมาได้เนี่ย โอ้รู้สึกว่ามันต้องเกิดการตกผลึกอะไรที่มันลึกมากนะครับเขาคือเราเราคือเขา เดินทางมาไกลเพื่อมาให้อภัย โอ้หรือแบบศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นใจของเราเองเงี้ยนะครับเป็นความเกลียดชังซึ่ง มันตรงกับเมื่อวานเล่น IG นะครับแล้วก็มีโค้ดคำหนึ่งที่เขาบอกว่า when you smarter you think you want to change the world but when you are wiser you want to come back and change yourself เวลาเราฉลาดขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะเปลี่ยนโลกทั้งใบแต่วันที่เราเข้าใจมันจริงๆเนี่ยสุดท้ายเราไม่ได้อยากเปลี่ยนโลกทั้งใบหรอกเราอยากกลับมาแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็พอ นะครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงครับที่ฟังแล้วรู้สึกเย็นใจจังแล้วก็ Amazing ที่มีคนไทยวัยรุ่นอีกหลายๆคนที่อยู่ตรง stage ตรงนั้นเนาะเขาฟังเพลงแนวนี้กันด้วยอะนะครับก็ มันก็มี way หลายๆ way เนาะในการ influence ให้คนสามารถ ได้มีประสบการณ์หรือความเข้าใจหรือความรู้สึก ตระหนัก กับชีวิตแล้วปล่อยวางเรื่องที่มันแบกมาไว้นะ มองอีกมุมนึงก็เหมือนเป็น music therapy แบบหนึ่งครับก็สวยงามมากขอบคุณพี่พงษ์ที่มาแชร์นะฮะ
คุณโอมมากๆฮะ